กราบสวัสดีนาๆ ทุกท่านครับผม มาครับ พบกับผมอีกคลิปหนึ่งแล้วเนาะครับผม คลิปนี้ก็สิพามาใส่เบ็ดครับ ครับผม อุปกรณ์ผมก็มีเบ็ด 50 หลังเนาะครับ แล้วก็ตุ่มกุ้งผมเอามาประมาณห้าหลังครับ เหยื่อก็คือเก่าแล้วครับ หัวอาหารใส่ปลาแดก แต่เหยื่อปลาเฮาก็จะเป็นปลาน้อยครับ ปลาเล็กปลาน้อยที่ดักได้จากตุ่มกุ้งนี่เนาะ แล้วก็ไส้เดือน สิมาลองโยงกบเบิ่งครับ เผื่อได้ แล้วก็นี่ก็จะแบ่งเป็นประมาณ 20 กว่าหลังครับ นี่ครับผม บรรยากาศอยู่นา ประมาณ 5 โมงกว่าแล้วครับ เอ้ย 4 โมง จะ 5 โมงแล้วครับผม ฝนเพิ่งตกลิ่นๆ ไปเมื่อกี้นี่ครับ นะครับผม ไปใส่เบ็ดก่อน สระเทิงสิใส่เบ็ดนะครับเนาะ มันมีสระเทิงกับสระลุ่มครับ อยู่นาผม สระลุ่มนี่ผมจะไปใส่ทั้งเบ็ดทั้งตุ่มดักกุ้งครับ แต่ว่าสระเทิงนี่ลองไปปักเบิ่งครับ มื้อนี้ก็เป็นปลาจากมื้อวานนะ ปลามันก็ตายเริ่มเน่าแล้วครับ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้เอี่ยนใหญ่ครับ อาจจะได้ปลาไหลเนาะ ปลาไหลหรือเอี่ยน สุดนั้นก็ได้เอี่ยนใหญ่ไปตัวหนึ่ง มาลองปักเบิ่งครับ ถ้าหม่องใดมีกบโดด ผมก็จะเฮ็ดเบ็ดโยงไว้เนาะ มาลองลุ้นลองชมกันเบิ่งครับผม ว่าสิมีบ่ ไปชมกันเลยครับ นะครับ ปลาจะเป็นปลาตายเนาะครับ นี่ ปลาตาย <laughs> ตายแบบเหม็นแล้วล่ะครับผม เผื่อมีปลาดุก ปลาดุก เอี่ยนครับ มากิน หลักๆ นี่ ถ้าที่ผมใส่มาผมก็ถืกเอี่ยน ถืกปลาดุกนี่แหละครับ กับปลาพวกที่กินเนื้อก็มากินอยู่ครับผม นะครับผม รอลุ้นรอชมครับ ว่าสิได้บ่ ไปหลังถัดไปครับผม <laughs> โอ้ ใส่เบ็ดหมายนั้นเพิ่งแล้วครับ มาเบิ่งหมายที่สองกันครับผม นี่ครับผม หมายที่สองผมเนาะ นี่ สระบนก็อยู่พู้นข้างบนล่ะครับ นี่สระล่าง หมายที่สองครับ ก็จะใส่ตุ่มกุ้งเนาะครับเนาะ แล้วก็เบ็ดสักคันครับ ปลานี่ เหยื่อที่ใส่ก็คือเก่าแล้วครับ เหยื่อปลาเน่า ปลาเริ่มเน่าแล้ว เพื่อได้เอี่ยนครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นหัวอาหารเก่าครับ แต่ว่าเพิ่มเติมคือเอาปลาแดกใส่ ให้มันมีกลิ่นแฮงๆ ครับ แล้วก็สิห่อถุง ห่อถุงใส่ตุ่มกุ้งครับผม นะครับผม ไปเบิ่งกันครับ รอลุ้นรอชมกันครับผม ว่าจะมีตัวบ่ ไปเลยครับ มาครับผม ใส่ไปครับ ปล่อยให้มันจมเนาะ ประมาณนี้ อุ้ย นี่ครับผม หลังแรกก็ใส่ประมาณนี้แหละครับ ไปถ่ารูปลุ้นมื้ออื่นเช้ากันครับผม ไปกันครับ ครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ มาครับผม สิพาไปยามเบ็ดกับตุ่มกุ้งก่อนครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเบ็ดก่อน ปักไว้มื้อวานนี้เนาะ ก็ตกรินๆ ครับ วานนี้ก็ฝนตกรินๆ เนาะ โอ้ หลังนี้คืออยู่ซื่อๆ บ่ถืกดอก เดี๋ยวพาย่างเบิ่งคันเบ็ดครับ ว่าสิมีอาการหยังบ่ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกรินๆ เมื่อคืน ก็บ่ได้ออกมาซ้ำ แต่ว่ามันตก ตกบ่แฮงครับ ตกพอเปียกซื่อๆ ไปกันครับ ไปเบิ่งเบ็ดกัน เผื่อมีหลังใดให้ลุ้นครับผม ไปกัน โอ้ ฝนตก น้ำท่วมครับ ท่วมฮอดตุ่มกุ้ง เลิกปานใดน้อบัดนี้ เดี๋ยวกวดเบิ่งก่อน ตุ่มกุ้งอยู่ไสล่ะ พุ้นครับ อยู่ข้างล่าง มาเบิ่งครับ <laughs> ว่าได้บ่ เผลอๆ อาจสิตายหมดครับนี่ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่น้อยหนึ่งครับ แต่ว่าเบิ่งทรงแล้วน่าจะตายหมดแน่นอนนะครับ กด นี่ครับผม หลังแรกได้อยู่ยุบหนึ่งครับ ปลาก็ได้ กุ้งก็ได้อยู่ครับ ยุบหนึ่ง เดี๋ยวไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปเลยครับ พุ้น อยู่พุ้น ฝนก็ตก ครับผม เบิ่งหลังต่อมาครับ ได้บ่ โอ้ ได้อยู่ครับ แต่เข้าบ่ค่อยหลายเนาะ พอได้กินอยู่ เดี๋ยว นี่ โอ้ ได้หลายอยู่ครับ ได้ยุบสองยุบอยู่ครับนี่ ติดเต็มเลยเนาะ ข้างล่างนำนะครับ หลังต่อไปอยู่พุ้นครับ ไปกันครับ มาครับผม เบิ่งหลังต่อมา จะเป็นจั่งใด โอ้ ดึงขึ้นมายากอยู่ โอ้ บ่เข้าเลยครับ ถูกนิดเดียว เข้าแต่กะปูครับ ปูแล้วก็อันนั้น เข้าแต่กะปูกับไอ้กุ้งนิดหน่อยครับ ได้นิดหน่อยก็เอาครับผม พอไปเติมกัน หลังนี้บ่ค่อยหมานปานใด โอ้ย เจ๊ๆ ไปครับผม เอาเรื่อยๆ อีกสองหลังครับ มาเบิ่งหลังต่อมานี่ครับผม โอ้ย จมคักจมแน่ครับ จมจนแบบว่าแนมบ่เห็นเลยนี่ นี่ จมคักเลยนี่ มัดไว้ซะแน่นเลยครับ ย้านมันลงไปข้างล่างเนาะ ได้ยินเสียงหยังบ่ บ่ได้ยินเลย <laughs> โอ้ บ่ถืกครับ ถืกอยู่ แต่ว่าบ่หลายครับ พอได้อยู่นี่ จะเป็นอาหารเก่านำบ่ โอ้ ได้ พอได้อยู่ครับนี่ โดยรวมแล้วได้ยุบหนึ่งครับ พอได้กิน นี่เนาะ ได้กะปูนำครับ ได้กุ้งอยู่ ได้พอได้กินอยู่ครับนี่ ได้ยุบหนึ่งครับ อีกหลังหนึ่งนี่ใส่ไว้ในหลืบเป็นไงครับ มีปลามาใส่ โอ้ย เพิ่นสิท่วมแอว เดี๋ยวเนาะบัดนี้ น้ำมันท่วมครับ ฝนมันตกเมื่อคืน โอ้ เห็นแล้ว อุ้ย อุ้ย หัก หัก โอ้ย หักจ่อย หักอยู่บ่ บ่น่าหัก โอ้ ได้อยู่ครับ ตัวนี้ หมานอยู่ น้อยหนึ่ง โดยรวมแล้วก็พอได้อยู่ครับนี่ นี่ครับผม หมาน หมานอยู่ครับ ไปครับผม เอาไปรวมอยู่เฮือน บ่แม่นหักแล้วบ่ เดี๋ยวผมมัวแต่ดึงขึ้น บ่ได้เบิ่งหญ้า ไปครับผม เดี๋ยวไปรวมอยู่เฮือนเลยครับผม
มาเฮาเรือนว่าเกิดกูเลยนี่เพิ่นว่า
แต่ว่าเขาออกมาทำของเจ้า ว่าเห็นแล้วนอนอยู่นี่ เขาลงหาเจ้า เจ้านอนอยู่แค่ว่า
นอนตะแคร่ครับ พ่อใหญ่
เออ แม่น ไอ้ผมบ่ตัว
เขาบ่ได้เกะกะไผ เขาบ่ได้กวนไผ เขาอยู่
เออ ผมลุกก็ขึ้นแค่ว่า
คุณอยู่ อันลุกไปก็ย่านลูกหลานว่าไปกวน
โอ้ กะปูเขานะพ่อ
แม่น กะปูกับเขา
รับปากว่าไปครับ
นั่นตัวหนึ่งกะปูข้างในนั่นยังทันออกเลยนะ พุ่น พุ่นเด้ พุ่น
แต่ว่าผมเด้อ บ่ดีเขาบอกมา มันเสีย
บักชั่ว บักชั่วล้วน
บักชั่วล้วน โอ้ย บอกแล้วข่อย เขาบ่ให้ข่อยก็บ่ว่า
เขานอนกับพ่อใหญ่อย่างเดียว
เออ ก็นอนอยู่ เอาหัวซุกไปตั้ง
แม่น ฝนตก นี่กะปูตัวนี้
โอ้ย นี่กู นี่มอนเลย มอนนี่ตัว
โอ้ ได้อยู่นี่
ผู้ใดมันได้เป็นตัวอยู่
ผลงานโดยรวมครับผม
หลายตัว